อย่าเพิ่งนะ
ดูที่
มาแล้วมาหรือยัง
มาแล้ว
ไหนดูดิมันจะใช้ได้ไหม เราจะมาไลฟ์
ทำไมขอบนี้เป็นสีแดง
เกมช้างกัน ปิ้งเข้ามาTOCA BOCA
ไปเลย
อ๋อมันก็ปิดหน้าจอเราเหมือนเดิม มันโชว์หน้าจอได้ไหม
เฮ้อเข้าห้องน้ำแบบน่ารัก เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันเป็นที่เกมเนาะ เกมนี้มันปิดหน้าจอ
แล้วชาว่า มันอะ ต้องมีอันนั้นแน่เลย มันอะ ไม่ใช่ว่าแบบ มันต้อง มีตัวหายากแน่เลย อุ้ยน้องผึ้งน่ารัก น้องผึ้งน่ารัก ทำให้น้องกินดีกว่า
ไม่รู้มันพูดอะไรภาษาอะไร
นี่คืออาหารของน้องเลย นี่คือผีเสื้อ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย
มันมีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลยจริงๆ ไม่มีเลย
ไหนนะ <coughs> เรายังอยู่หน้าจอนี้ แบบไลฟ์สดไหมเนี่ย โอ้ยังอยู่ไหม
ยังอยู่จื้อ
<laughs> อะไรเหรอ เดี๋ยวเสียง ทดสอบเสียงหน่อยไม่ใช่ เสียงมันไกลไหม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ชามันนอนแล้ว เดี๋ยวนะ
อยากนอนแล้วเนี่ย
ไปนอนกันจ้ะ
นี่มัน 5 ทุ่มแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห12 ทุ่มแล้ว
ใช่ช่วย12 ทุ่มไม่มีหรอก
มีแต่6 ทุ่ม5 ทุ่มก็ไปตี 1เลยเหรอ จะอยู่นี่นานๆเราจะอยู่นี่นานๆนะ
<laughs> 5 ทุ่มเที่ยงคืน เดี๋ยวนะ
เราจะอยู่นี่นานๆนะนานๆๆ เราจะอยู่นี่นั่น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  ทำไมเรามองไปทางนี้เนี่ย
ไหนมองทางนี้ดิ นี่พ่อไปอยู่ทางนี้ ถูกไหม
เดี๋ยว
อืม
สวัสดีค่ะทำไมตาแบบนี้อ่ะรู้เห็นไหม ไหน เข้ามา
<laughs> เดี๋ยว ไม่ได้